วันนี้ที่รอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ อากาศแจ่มใสมาก วันนี้ก็น้องมาลีก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ช่วงนี้จะได้ยินแม่นุ้ยมีคลิปน้องมาลีอยู่บ้านบ่อยนะ เพราะว่าโรงเรียนน้องมาลีเขาจะหยุดบ่อยมากในช่วงเนี้ย เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็หยุดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่เป็นปัญหาของแม่นุ้ยนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นแม่บ้าน full time อยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวดิฉันคิดว่าเป็นโชคดีของดิฉันที่ได้เลี้ยงลูกเองตั้งแต่เล็กจนโตตอนนี้ก็จะห้าขวบแล้วเพื่อนๆเร็วมาก วันนี้ฉันก็กินอาหารเช้าแบบฝรั่งนะคะ ก็กินขนมปงขนมปังเพื่อนๆ ว่าด้วยเรื่องขนมปังนะ ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังตอนที่ฉันมาสเปนแรกๆนะคะ ด้วยความที่ดิฉันเนี่ยมาจากประเทศที่กินข้าวเป็นหลักใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วเรามาสเปนเราก็จะเห็น แต่ละคนก็จะถือตอนเช้าเขาจะถือถุงขนมปังแบบปาแก๊สยาวๆอย่างเงี้ย คนละแท่งสองแท่ง ฉันก็แบบฮะ แล้วมันจะอิ่มเหรออะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่คุ้นชินกับวัฒนธรรมการกินของเขานะ แต่ว่าหลักๆเขาก็กินข้าวเหมือนกันนะ เพราะว่าที่นี่เขาก็มีพายยงพายยาอะไรเงี้ย แต่เราไงเราเพิ่งมาใหม่แล้วก็งง พอนานๆไปนะ ฉันเนี่ยก็ซึมซับวัฒนธรรมใช่ไหมเพื่อนๆ หลังจากที่ฉันได้ลิ้มลองขนมปังที่นี่แล้วฉันก็โงหัวไม่ขึ้นเลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา <laughs> แต่ข้าวเนี่ยก็จะกินเป็นมื้อหลักเช่นกันนะคะ เพราะว่าเราเนาะเป็นคนไทยก็กินข้าวเหนียวข้าวสวยอะไรอย่างเงี้ยตามเรื่องตามราวไป เพราะว่าถ้าไม่กินเลยมันก็จะไม่อยู่ท้องนะคะเพื่อนๆจ๋าและวันนี้นะคะ วันนี้ครอบครัวของเรานะคะ สามคนอลเวงก็จะเป็นฝารังอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าวันนี้คุณสามีของดิฉันเนี่ยจะลงมือทำแป้งโดเอง เพราะว่าเราอยากกินพิซซ่าไง ปกติก็ไม่ได้ทำแป้งโดเอง ตั้งแต่ซื้อ เออ ตั้งแต่ได้ของขวัญคริสต์มาสจากแม่ย่ามาใช่ไหมคะ ที่เป็นหินน่ะ ก็จะกินทำพิซซ่าบ่อยมาก แต่ว่าเราก็จะซื้อแป้งเขามาไงคุณสามีฉันค่ะ มันเขาก็บอกว่ามันก็แซบอยู่เธอ แต่ว่าฉันอยากจะลองทำเอง ตอนที่เราอยู่เมืองไทยนะคะ เราก็จะกินพิซซ่าบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะทำเอง แล้วก็คุณสามีฉันนะเพื่อนๆ นางทำขนมด้วยนะ เพราะว่าตอนที่ฉันเนี่ยอยู่เมืองไทยใช่ไหม ฉันก็จะมีรถฟู้ดทรัคใช่ไหมคะ ฉันก็จะเอาขนมไปขาย เชื่อไหมว่าสามีฉันเป็นคนทำขนมปัง เป็นคนทำขนมของวงของหวานให้ฉันไปขายนะเธอ และช่วงนี้นางก็ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม นางคือสามีฉันเป็นคุณครูใช่ไหมคะ ก็เวลาวันหยุดโรงเรียนลูกหยุดสามีก็จะหยุดตามไง ก็เลยมีเวลาว่างเยอะ ก็จัดไปวัยรุ่นชอบนะคะ วันนี้ฉันขอสองแผ่นใหญ่ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าดูจากผู้ช่วยของดิฉันแล้วก็คือโอ้โห แป้งเปิ้งนะ นางก็ทำแบบทะมัดทะแมงมากเลยเพื่อนๆ ลูกดิฉันน่ะ ตอนแรกนางก็บอกว่าแม่ แล้วหนูจะทำยังไงก็เลยว่าก็ดูแดดดี้เอา แล้วก็จินตนาการว่าหนูกำลังเล่นดินน้ำมันอยู่ลูก <laughs> ซึ่งลูกดิฉันเนี่ยก็ชอบเข้าครัวมาก เพราะว่าจะเห็นแม่เนี่ยกับแดดดี้เนี่ยสลับกันทำอาหารไง คือเราอะชอบทำกับข้าวใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วฉันก็จะใช้เวลานานมากในการทำกับข้าว จนลูกเอาเป็นแบบอย่างไปแล้วตอนนี้เพื่อนๆจ๋า แต่ถ้าในอนาคตเขามีแววที่อยากจะเป็นชงเป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ย อยากจะไปเรียนทำอาหงอาหาร ฉันกับสามีฉันก็จะสนับสนุนเขาเต็มที่นะคะ เราก็มีถามนะว่าลูกอยากไปเรียนตรงเรียนเต้นไหมนางก็บอกไม่ไป นางบอกว่าเต้นอยู่กับแม่สนุกดี <laughs> แล้วสิ่งที่ฉันสังเกตจากการที่ฉันดูลูกของฉันก็คือนางอารมณ์ดีนะคะ เวลานางเข้าครัวหรือทำอะไรก็แล้วแต่นางจะทำเพลงนะ เป็นผลมาจากอะไรรู้เพื่อนๆ เป็นผลมาจากตอนที่ฉันท้องนะ ฉันไม่เครียดเลยค่ะ แล้วฉันก็จะฟังเพลงตลอดนะ บรรเลงลูกในท้องมันมีผลโดยตรงนะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกที่คุณหมอบอกอะแต่นานๆไปเออมันก็จริงแฮะ มาแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ พูดมากจนลืมไปว่าวันนี้กำลังพูดเรื่องพิซซ่า <laughs> น่ากินมากก็ได้สองถาดตั้งใจหวังนะคะ น้องมารีเขาได้ต่างหากนางกินไปแล้ว สรุปแล้วหน้าตาน่ากินมาก แอบจับแป้งนะแป้งนุ่มๆเพื่อนๆจ๋า